มาดูเรื่องของนโยบายรัฐบาลกันบ้างดีกว่าจริงๆแล้วต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยเรื่องของสถานการณ์น้ำ
ค่ะ
รวมไปถึงน้ำท่วมด้วยนะคะนายกค่ะในรอบสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปตอนต้นชั่วโมงก็คือลงพื้นที่รัวๆเลยนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะย้ำว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยรัฐบาลจะอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมครัวเรือนละ 9,000 บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะเสนอครม.ในวันที่ 14 ตุลานั่นก็คือวันอังคารนี้เองนะคะ
ค่ะ อืม
ในการอนุมัติเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ 9,000 บาท รอบแรกเนี่ยครอบคลุมกว่า 600,000 รายค่ะใช้งบกลางกว่า 6,100 ล้านบาทนะคะแล้วก็จะมีการเสนอเพิ่มเติมเป็นรอบๆใครที่ไม่ได้รอบแรกก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าก็ยังต้องมีเฟส
ค่ะ
2 เฟส 3 ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะขณะที่ท่านลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้ไปพิจิตรชัยนาทสิงห์บุรีใช่ไหมคะท่านนายกไปกับคณะไปติดตามสถานการณ์น้ำความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะคะที่ชัยนาทก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ไปเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่านก็สั่งทุกหน่วยค่ะเร่งบรรเทาความเดือดร้อนและจัดการภัยพิบัติแบบบูรณาการพร้อมปรับแนวทางใช้งบเยียวยาปีละ
อืม ค่ะ
30,000 ล้านบาท
อืม
ไปสู่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการระบายน้ำระยะยาวเพราะท่านไปบอกว่าไปเจอใช่ไหมอย่างนอกจากชัยนาทที่ก่อนหน้านั้นไปอยุธยาท่านก็บอกว่าไปเจอแล้วน้ำท่วมซ้ำซากซ้ำซาก
อืม
มาทำปรับแนวไหมนะคะมาทำนะคะที่มันจะทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับผลกระทบทุกปีไหมนะคะซึ่งก็จะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการระบายน้ำระยะยาวให้กรมชลประทานและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเร่งดำเนินการทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวค่ะแล้วก็ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเป็นระบบส่วนตั้งแต่วันนี้วันเสาร์ใช่วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ถึงเสาร์หน้าเนี่ยระดับน้ำจะทยอยลดลงและคาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติพร้อมกับเดินหน้าโครงการบางบานบางไทรชัยนาทป่าสักแล้วก็ป่าสักอ่าวไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างยั่งยืนค่ะขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ได้สั่งการศูนย์ปภ.เขตทั่วประเทศค่ะไปตรวจสอบและจัดสรรเครื่องจักรกลช่วยเหลือประชาชนให้รวดเร็วและทั่วถึง